เปิดให้เต็มที่ลูกเปิดเต็มที่ ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองพร้อมไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันดีๆ มันจะได้ดับล้างพร้อมกันไปลูกไม่มีใครโปรดใคร เสมอกันไปเลย มันจะได้เป็นไหม้ที่ไม่เอาไหม้จริงๆลูกถ้าพร้อมกันไปแล้วเนี่ย แต่ถ้ามันไม่พร้อมกันไปเนี่ย นะ มันยังแอบเอาอยู่นะไม่เอาไม่ไม่ในไม่เนี่ยมันยังแอบเอาโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำด้วยแอบเอาอยู่ลูก ฉะนั้นที่พร้อมกันไปเนี่ยมันจะไม่ใช่การเอาไปเองเรียกว่าไม่ไม่เอาไม่ไปเอง ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองนั่นแหละจะกลายเป็นว่างล้างกันไปเองลูกดับล้างกันไปเอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง แล้วก็พร้อมกันไปเลยลูกทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไปเลย ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเหมือนกันไปเลยพร้อมกันไปเลย มันจะได้ไม่ต้องรอให้ใครโปรดใครลูกเนื้อหาเดียวกันไปเลย เนื้อหาแห่งการดับล้างมันเหมือนกันไปเลยลูกจะได้ไม่ต้องเป็นรอให้ใครโปรดใคร ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองมันเหมือนกันไป อย่ารออะไร ถ้ามันยังรวมอยู่ก็ลูกกระจายหน่อยถ้ามันยังรวมจิตรวมสภาวะอยู่ลูกกระจายหน่อย แบบกระจายออกหน่อยดิ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองเนี่ย ทิ้งตัวทิ้งเอง ไม่ใช่แค่ทิ้งสภาวะไม่ใช่แค่ทิ้งลักษณะ ไม่ใช่แค่ทิ้ง อะไรลูกทิ้งตัวทิ้งเอง พร้อมกันไปสิมันจะหมดจดให้เองลูกหมดจดให้หมดจดช่วย คำว่าพร้อมกันไปเนี่ยมันคือมหากรุณาโลกมันคือการให้ ไม่ใช่การเอาแต่ถ้ามันไม่พร้อมกันไปเนี่ยมันจะแอบเอาซ้อน นะ ไม่ยังเอาไม่อยู่ ดับยังเอาดับอยู่ยุติยังเอาตัวยุติอยู่ลูกมันจะแอบซ้อนเอาแอบซ้อนแอบซ้อนเอา ฉะนั้นเนี่ยพร้อมกันไปกับสรรพสิ่งเลยแล้วมันจะล้างตัวเอาให้เอง ไม่ที่ไม่ใช่การเอาไม่จริงๆลูก คำว่าพร้อมกันไปกับสรรพสิ่งเนี่ยเรียกว่าการให้ การให้เนี่ยมันไม่ใช่การเอาแต่มันจะมีผลในการล้างสมุทัยในลักษณะแห่งการเอาให้เลยลูก คำว่าพร้อมกันไปเนี่ยมันคือการให้ ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เองไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองเนี่ย ที่พร้อมกันไปเนี่ยมันคือการให้โลก คือเนื้อหามหากรุณามันไม่ใช่การเอา มันจะมีผลในการที่จะไปล้างสมุทัย ในลักษณะแห่งการเอาให้ทั้งหมดเลยโลกตั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน มากี่ขณะมากี่ขณะการตั้งเอาว่ามันจะล้างให้หมดแหละ พร้อมมันไปเรื่อยๆ มันจะเป็นการดับล้างช่วยสรุปล้างช่วยไปเองนั่นแหละคือการให้ เปิดให้เต็มที่เลยลูกไม่ต้องกระเม็ดกระแมไม่ต้องบรรยะบรรยัง สิ่งที่ไม่มีขอบเขต ลูกจะมาแค่นี้แค่นั้นอยู่มันก็แคบเกินไป สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตสิ่งที่มันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ดังนั้นก็เปิดมันเต็มที่มันจะได้ไม่แค่เปิดแค่ปิด เปิดไปแบบไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองเปิดไปแบบไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง เปิดไปแบบไม่ไม่เอาไม่เองเปิดไปแบบไม่แม้กระทั่งไม่เอง เปิดไปแบบไม่ไม่เอาไม่เองไม่ที่มันไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอง นั่นแหละมันจะได้เปิดแบบยิ่งกว่าเปิด สิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเองลูกไม่ยึดแม้กระทั่งไม่ยึดเองสิ่งที่ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ มันไม่ใช่แค่ยึดไม่ใช่แค่ไม่ยึด สิ่งที่ไม่มีขอบเขต สิ่งที่ไม่มีลิมิต สิ่งที่ไม่มีข้อจำกัดโลกสิ่งที่มันไม่ใช่แค่ สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง เปิดให้เต็มที่ไว้ดีๆ สรุปตัวสรุปเองพร้อมกันไปลูกล้างตัวล้างเองพร้อมกันไป จบตัวจบเองพร้อมกันไป ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองพร้อมกันไปลูก เดี๋ยวมันจะล้างไอ้ตัว ตัณหาหวั่นไหวให้ความหวั่นไหวความเคว้งคว้างเรียกว่าตัณหาเคว้งคว้าง ตัณหากวัดแกว่งตัณหาหวั่นไหว เดี๋ยวมันจะล้างให้หมดเลยลูก แต่ให้มันเต็มที่หน่อย ทุกอย่างนะพร้อมกันเลยลูกถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองพร้อมกันเลยทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่าง อย่าลืมคำว่าทุกอย่าง ไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่างทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่าง เอตติ้งอะไรของเธอนั่นน่ะนะตักกะอะไรของเธอน่ะ โสเหี่ยวอีเชี่ยอะไรทุกอย่างทุกอย่างของเธอ ถอยกลับมาไม่ตัวไม่เองถอยกลับมาไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเลยพร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวมันจะล้างพร้อมกันไปเลยลูกล้างพร้อมกันไปเลยเรียกว่าว่างล้างนั่นเองดับล้างนั่นเอง มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนจะเริ่มเอาซะอีก มาหลงเอากันเองหลงตั้งเอากันเองมันก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏแห่งสมุทัยกันมาเรื่อยแล้วก็ไปเรื่อยแต่ยังไม่หยุดเอา มันไม่ใช่การเอาอยู่แล้ว ก่อนที่มันจะเริ่มตั้งเอาซะอีกลูก ตั้งไม่ล้างตั้งเองมันก็เลยตั้งเป็นกรรมนิสัยตั้งเป็นนิสัยไปหน้าเรื่อย อย่างนี้เรียกว่าทิ้งตัวทิ้งเองละตัวละเอง ไม่ตัวไม่เองเนี่ยพร้อมกันทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนี้เรียกว่าละตัวละเองทิ้งตัวทิ้งเอง ตัดตัวตัดเอง ไม่ตัวไม่เองเนี่ยพร้อมกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเรียกว่ายุติตัวยุติเองจบตัวจบเอง